ที่ทำการปกครองอำเภอเมืองอ่างทอง ตั้งอยู่ที่ตำบลบางแก้ว อำเภอเมืองอ่างทอง บนถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข สามสามสี่ สายทางต่างระดับอ่างทองบ้านรอ ติดต่อทางหลวงแผ่นดินหมายเลข สามสอง ลักษณะอาคารคอนกรีต สาม ชั้น บนเนื้อที่ประมาณ สามจุดเจ็ดห้า ไร่ ด้านข้างติดแม่น้ำเจ้าพระยา ทำให้มีระบบขนส่งสาธารณะเข้าถึงที่สะดวกต่อการเดินทาง และสามารถเข้าถึงจุดบริการได้ ทั้งรถโดยสารสาธารณะ และจักรยานยนต์รับจ้าง และจัดให้มีที่นั่งพักคอย พร้อมหมายเลขติดต่อสำหรับเรียกจักรยานยนต์รับจ้าง ที่ทำการปกครองอำเภอเมืองอ่างทอง มีการออกแบบอาคาร หรือสถานที่ให้มีอุปกรณ์สิ่งอำนวยความสะดวก หรือบริการเพื่อให้คนพิการ ผู้สูงอายุ และผู้ใช้บริการทุกคนสามารถเข้าถึงได้ มีคำสั่งแต่งตั้งเจ้าหน้าที่ประจำจุดประชาสัมพันธ์ เพื่อทำการตรวจสอบคัดกรองเอกสาร และให้คำแนะนำเกี่ยวกับงานบริการต่างๆ มีป้ายสัญลักษณ์บอกทิศทาง หรือตำแหน่งการเข้าถึงจุดบริการอย่างชัดเจนในทุกชั้นของที่ทำการ แบ่งสัดส่วนการใช้สอยพื้นที่การทำงานของแต่ละงานบริการแยกออกจากกันอย่างชัดเจน จัดทำป้ายหน้าจุดบริการให้ผู้รับบริการ สามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจน จัดให้มีที่พักคอยระหว่างรอรับบริการ แยกช่องทางพิเศษสำหรับให้บริการแก่ผู้พิการ ผู้สูงอายุ และสตรีมีครรภ์ จัดให้มีรถเข็นสำหรับผู้พิการ แยกที่นั่งรอรับบริการสำหรับพระภิกษุสงฆ์ และจุดบริการน้ำดื่มสะอาดในทุกชั้นของที่ว่าการ จัดให้มีระบบคิวเพื่อให้บริการได้อย่างเป็นธรรม ออกแบบขนาดและพื้นที่ใช้งานกำหนดให้มีพื้นที่ว่างด้านข้างสำหรับการเคลื่อนไหวร่างกายที่สะดวกสบาย สะดวกต่อการเอื้อมจับ ให้มีความรู้สึกโปร่งโล่งสบายไม่แออัด มีแสงไฟส่องสว่างอย่างเพียงพอ หลีกเลี่ยงการเกิดอันตรายหรืออุปสรรคต่อการให้บริการ จัดทำแผนผังขั้นตอนการให้บริการ ระยะเวลาการให้บริการ และอัตราค่าธรรมเนียมต่างๆ มีห้องน้ำสะอาดแบ่งแยกชายหญิงอย่างชัดเจน มีแสงไฟส่องสว่างตลอดเวลาอากาศปลอดโปร่ง กำหนดให้มีการทำความสะอาดอย่างสม่ำเสมอ ถูกสุขลักษณะลดการแพร่กระจายของเชื้อโรค จัดให้มีห้องน้ำสำหรับผู้พิการแยกออกจากห้องน้ำทั่วไป ให้มีสิ่งอำนวยความสะดวกทั้งกริ่งสัญญาณฉุกเฉิน และราวจับบริเวณด้านข้าง ส่งเสริมให้บุคลากรคัดแยกขยะมูลฝอย คัดแยกขยะแต่ละประเภท ให้ง่ายต่อการนำไปรีไซเคิล ส่งเสริมการใช้เอกสารการประชุมแบบอิเล็กทรอนิกส์ เลือกใช้กระดาษซ้ำ เพื่อลดปริมาณการใช้กระดาษ รวมทั้งประชาสัมพันธ์การยกเลิกการใช้สำเนาเอกสารในบางงานบริการ กำหนดนโยบายให้บุคลากรปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกครั้งหลังใช้งาน กำหนดระยะเวลาการเปิดปิดและการตั้งอุณหภูมิที่เหมาะสมของเครื่องปรับอากาศ ติดตั้งแผงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ เพื่อส่งเสริมการใช้พลังงานทดแทน กำหนดพื้นที่เขตปลอดบุหรี่ตลอดทั้งอาคาร และจัดให้มีเขตสูบบุหรี่เป็นการเฉพาะ ในบริเวณที่ห่างไกลจากงานบริการ มีช่องทางการให้บริการ ให้คำปรึกษารับเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์ผ่านช่องทางต่างๆ ตั้งแต่หมายเลขโทรศัพท์กลาง ไลน์ Official Account กลุ่ม ไลน์ที่ทำการปกครองอำเภอ กลุ่ม ไลน์กำนันผู้ใหญ่บ้าน Facebook Fanpage ไปจนถึงอีเมลที่ทำการปกครองอำเภอ มีคำสั่งมอบหมายเจ้าหน้าที่พัฒนาดูแลระบบโทรศัพท์ และช่องทางการให้บริการอื่นๆ จัดทำคู่มือมาตรฐานการให้บริการ และจดบันทึกข้อมูลของผู้ใช้บริการทางโทรศัพท์ ลงในบัญชีบันทึกเพื่อใช้ในการพัฒนาการให้บริการ ประชาสัมพันธ์การให้บริการในช่องทางอิเล็กทรอนิกส์ เช่น เว็บไซต์อำเภอ ดอท คอม เว็บไซต์ดำรงธรรม ดอท โดปา ระบบ iService ระบบกลางการให้บริการภาครัฐ กรมการปกครอง โดปา Citizen Service แอปพลิเคชันไทยดี รวมทั้งการให้บริการงานทะเบียนทางอิเล็กทรอนิกส์ ผ่านระบบโบราพอร์ทัลที่ครอบคลุมงานบริการทางทะเบียนทั้งหมด กำหนดจุดประเมินความพึงพอใจณจุดบริการในรูปแบบที่เรียบง่าย และสะดวกต่อผู้ใช้บริการ ทั้งรูปแบบกระดาษ และรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์ ที่แสดงชื่อสกุลหมายเลขติดต่อของผู้ให้บริการในจุดนั้นๆ จัดการประชุมเจ้าหน้าที่เพื่อระดมความคิด และแลกเปลี่ยนปัญหาที่เกิดจากการให้บริการเป็นประจำ จัดประชุมรอบเช้าช่วงต้นสัปดาห์ หรือ Morning Brief เพื่อพัฒนาการให้บริการให้เป็นไป อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น นำข้อเสนอความต้องการของประชาชนมาปรับปรุงการให้บริการ เช่น การเพิ่มเติมบริการนอกเวลาราชการ ทั้งในช่วงพักเที่ยงของวันทำการ และการเปิดบริการเสริมในช่วงวันหยุดยาว เทศกาลสงกรานต์ และเทศกาลวันปีใหม่ จัดทำแผนบริหารความต่อเนื่องเพื่อเตรียมความพร้อมเมื่อประสบเหตุฉุกเฉิน ให้สามารถให้บริการได้อย่างต่อเนื่อง โดยได้จัดทำ เอ็ม โอ ยู ขอรับการสนับสนุนด้านสถานที่ วัสดุอุปกรณ์ณที่ทำการปกครองอำเภอโพธิ์ทอง เมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน และมอบหมายหน้าที่การให้บริการตามแผนบุคลากรที่กำหนดขึ้น ตรวจสภาพความพร้อมการใช้งานของอุปกรณ์ช่วยเหลือเมื่อประสบเหตุฉุกเฉิน อยู่เป็นประจำ มีการบูรณาการการทำงานร่วมกับหน่วยงานต่างๆในพื้นที่ การเชื่อมโยงข้อมูลและลงพื้นที่ให้ความช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ร่วมกัน ทั้งการแก้ไขปัญหายาเสพติด ปัญหาภัยพิบัติหนี้นอกระบบผู้มีอิทธิพลไปจนถึงการแก้ไขปัญหาราคาสินค้าเกษตรตกต่ำ หรือปัญหาเฉพาะในด้านอื่นๆด้วย รวมทั้งการออกหน่วยบริการนอกสถานที่ Mobile Unit โดยการสื่อสารผ่านทางภาคีเครือข่ายต่างๆ โดยผู้ขอรับบริการไม่จำเป็นต้องเดินทางมาติดต่อ ขอรับบริการณจุดบริการอีกต่อไป
ที่ทำการปกครองอำเภอเมืองอ่างทอง พวกเรามุ่งมั่นที่จะพัฒนาระบบการให้บริการประชาชน เพื่อให้พี่น้องประชาชนได้รับการบริการที่ดี สะดวก รวดเร็ว ทันสมัย ถูกต้อง ได้รับบริการดุจญาติมิตร และเกิดความพึงพอใจสูงสุดในการมารับบริการ โดยที่ทำการปกครองอำเภอเมืองอ่างทองของเรา มุ่งมั่นที่จะพัฒนาอาคารสถานที่ราชการของเรา ให้เป็นอาคารสถานที่ราชการที่ทันสมัย รองรับการให้บริการพี่น้องประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพ เมื่อพี่น้องประชาชนมาใช้บริการแล้วเกิดความสะดวกสบายมากขึ้น พวกเรามุ่งมั่นที่จะพัฒนากระบวนการขั้นตอนในการให้บริการประชาชน โดยมุ่งมั่นที่จะลดขั้นตอนและลดเอกสารที่เกินความจำเป็น เพื่อให้พี่น้องประชาชนนั้นได้รับความสะดวกรวดเร็วในการติดต่อราชการ แต่ทางนี้พวกเรายังต้องยึดมั่นในเรื่องของความถูกต้องในเรื่องของระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องในการให้บริการด้วย และสุดท้ายครับ พวกเรามุ่งมั่นที่จะพัฒนาบุคลากรในองค์กรของเรา ให้เป็นบุคลากรที่มีคุณภาพ เป็นข้าราชการที่ดี เป็นข้าราชการที่มีจิตใจที่พร้อมจะให้บริการพี่น้องประชาชนดุจญาติมิตร เพื่อให้เกิดความพึงพอใจสูงสุดกับพี่น้องประชาชน ทางนี้เพื่อพัฒนาที่ทำการปกครองอำเภอเมืองอ่างทองของพวกเรา ให้ก้าวไปสู่การเป็นศูนย์ราชการสะดวกของประชาชนครับ